เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันอีกเช่นเคยนะกลับมาอยู่เกม Dragon Ball Donkai Battle ของพวกเรากันอีกเช่นเคยนะวันนี้ก็จะมารีวิวหนึ่งในตัวละครที่เพิ่งได้รับการอัปเดตเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ global ของเราฮะก็คือเอ่อตัวละคร top tier ขั้นเทพของเกมเข้าขั้นระยำสุดๆเลยนะฮะกับ Raditz นั่นเองนะเพิ่งได้รับการอัปเดตเข้ามาการแบบสดๆร้อนๆเลยก็จะมารีวิวให้ทุกคนได้เห็นนะฮะก็หลังจากที่เราได้ทำคลิปว่าแนะนำว่าทำไมจึงต้องข้ามมันอะไรต่างๆเนี่ยหลายๆคนอาจจะยังไม่เห็นภาพถึงการใช้งานของมันอะไรอย่างนี้เราก็เลยจะทำการหยิบมารีวิวให้ทุกคนได้เห็นถึงการใช้งานของมันมันจะเป็น damage เป็นความอึดการตีหมู่อะไรต่างๆ ก็จะมาให้ทุกคนได้เห็นภาพกันเลยทันทีนั่นเองนั่นแหละครับผมแต่ต้องบอกก่อนว่าอันนี้จะเป็นกรณีพิเศษสำหรับเจ้าตัวละครตัวนี้โดยเฉพาะเลยเพราะว่าเนื่องจากที่ผมบอกว่าข้ามผมก็ไม่ได้กดด้วยเพราะฉะนั้นการรีวิวตัวนี้จะเป็นการยืมเพื่อนมารีวิวเลยนะฮะและต้องย้ำอีกครั้งว่ามันเป็นการยืมเพื่อนมารีวิวเพียงครั้งแรกของเราเท่านั้นเลยนะเพราะผมไม่เคยหยิบตัวละครของคนอื่นเข้ามารีวิวเนื่องจากว่ามีความรู้สึกเล็กๆน้อยๆว่าถ้าหยิบมาแล้วเราอาจจะรีวิวได้ไม่สุดแต่ต้องยกให้ไอ้หมอนี่เป็นกรณีพิเศษจริงๆเพราะว่าไม่อยากกดมันจริงๆแต่ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นภาพถึงการใช้งานของมันนั่นเองนะครับผมไปลุยที่ความสามารถของหมอนี่กันเลยกันแล้วกันนะสำหรับ Raditz Lead skill ไซยันซากาเพียวไซยาคีบวกสาม เอช พี Attack Defense บวกถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และหาก สอง ตัวละครใน cat นั้นอยู่ใน cat ของ Space Traveling หรือท่องจักรวาลก็จะได้รับ เอช พี Attack Defense เพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น lead สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองฮะก็อย่างที่กล่าวไปในคลิปก่อนแล้วว่าไซยันซากาก็เป็น cat ที่เล็กและไม่ได้น่าเล่นอะไรมากเพียวไซย่าเองก็ไม่จำเป็นต้องใช้ไอ้หมอนี่ก็สามารถใช้ตัวอื่นมาทดแทนมันได้หมดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ถือว่าไม่ค่อยดีนั่นเองส่วนในเรื่องของ lead สองร้อยเปอร์เซ็นต์ scope ของไซยันซาก้าเล็กมากครับเพียวไซย่าเองก็เล็กเช่นกันเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ตัวละครที่มี lead สองร้อยที่ดีแล้วก็ lead ตัวมันเองก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนั่นเองนะครับ ส่วนท่าไม้ตายก็เป็น Guerrilla Attack นะฮะเพิ่ม Attack Defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn ทำ damage ระดับ Supreme แล้วก็โจมตีหมู่ก็อย่างที่บอกนะถึงแม้ว่าจะเพิ่มถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ด้วยความที่มันเป็น damage Supreme damage มันก็เลยจะเบากว่า Immense แบบเยอะแยะเลยนะเยอะมากเลยนั่นแหละนั่นเองถึงแม้จะตีหมู่แต่ด้วยความที่ตีหมู่แล้วมันมีความสามารถ stun หรือ seal หรือต่างๆกับ damage ที่เบาเป็นตดนั้นก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่ก็ประมาณนั้นสำหรับท่าไม้ตายแล้วกันเนาะ ต่อที่ passive skill นะฮะก็เป็น attack defense ตั้งต้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม attack defense ให้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อทำการโจมตีศัตรูหนึ่งตัวและศัตรูตัวนั้นจะต้องเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และก็อย่างที่กล่าวไปแล้วแหละฮะว่าเงื่อนไขจุกจิกนั้นรำคาญเนาะเป็นว่าน้องเล่นกันนิดนึงอ่ะต่อที่ความสามารถต่อไปนะฮะก็เพิ่ม attack อีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการโจมตีเป็น critical จะโจมตี critical หลังจากโดนโจมตีใน turn นั้นแล้วก็เพิ่ม defense ให้อีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หากเจอศัตรูสองตัวเมื่อทำการฆ่าศัตรูได้ก็จะได้คีย์บวกสองนั่นเองฮะก็อธิบายกันสั้นๆแล้วกันนะเพราะว่าในคลิปก่อนเราก็ถือว่าเราพูดไปเยอะกับมันแล้วเหมือนกันก็มีตั้งต้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของในยุคนี้แล้วก็ Attack Defense เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเจอศัตรูหนึ่งตัวแต่ว่าศัตรูต้องเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นไม่งั้นจะไม่สามารถใช้ความสามารถนี้ได้ก็เป็นความสามารถที่น่ารำคาญที่สุดเลยนะแทนที่จะยิงแรงมาตั้งแต่แรกอึดตั้งแต่แรกต้องมารออีกฝ่ายเลือดต่ำซึ่งบางทีกว่าจะเลือดต่ำก็ตัวเองก็อาจจะตายไปก่อนแล้วหรือกว่าจะได้ตีไปขนาดนั้นตัวเพื่อนก็ตีจนตายไปแล้วเหมือนกันนะฮะก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ มี Attack ให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาส cri ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นอะไรที่ดูดีนะด้วยความที่มี Attack แยกมาให้ หนึ่งร้อย มีโอกาส cri ห้าสิบ แม้จะเป็นตัวสีเหลือง แต่ด้วยความที่ damage มันดันเป็น supreme มันก็เลยจะดูเบาไปหน่อย และเรื่อง critical ถึงแม้ว่าจะมี critical แต่ damage มันต่ำเพราะฉะนั้นการ critical ก็จะไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็ passive ที่แยกกันออกมาก็คือถ้าเจอศัตรูสองตัว หากโดนโจมตีก็จะโจมตีแบบติด critical แต่ว่าก็จะมี defense ให้อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ข้อเสียคืออะไรฮะด้วยความที่อย่างที่บอกว่าเมื่อเจอศัตรูสองตัว passive ก้อนแรกของหมอนี่ก็จะหายไปเพราะว่ามันจะไม่มี Attack Defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เพราะมันต้องเจอศัตรูหนึ่งตัว แล้วก็ด้วยความที่ไม้ตายมันดันเป็น supreme ส่งผลให้เจอตัวตีหมู่มันก็ตีเบาถึงแม้ว่ามันจะอึดแต่ damage มันก็ไม่ได้พอที่จะฆ่าตัวในด่านอยู่ดีฮะเพราะก็อย่างที่เรารู้กันแล้วว่า เอส บี อาร์ สมัยใหม่เลือดก็เยอะถึกก็ถึกเพราะฉะนั้น damage ที่ไม่มหาศาลก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นเลย แถมก็ไม่มี stun ไม่มี seal ไม่มีผลอะไรกับการตีหมูนั่นก็เป็นแค่ตัวตีหมูธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่งนั่นเอง คีบวกสองหลังจากทำการฆ่าอันนี้ก็ดูเป็นความสามารถที่เฉยๆมากเพราะด้วยความที่ว่าตัวละครตัวนี้มี link skill ที่เพิ่มคีให้อยู่แล้วอย่าง Prepare for Battle Saiyan Lineage อะไรต่างๆ ก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมาเพิ่มคีหลังจากฆ่าเว้ยอะไรอย่างนี้ ถ้าเพิ่ม Attack Defense ให้ยังจะดูดีสักกว่าการมาเพิ่มคีด้วย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ Passive Skill ก็เราพูดไปเยอะแล้วก็เอาเป็นว่ามันอยู่ในเกณฑ์ไม่ค่อยดีทั้งความสามารถที่ย้อนแย้งในตัวเอง ต้องมามีเงื่อนไขจุกจิกน่ารำคาญทำให้มันเป็นหนึ่งในตัวละครที่มี Passive Skill ไม่น่าใช้มากๆเลยนั่นเองนะครับ ตอนที่ Active Skill แน่นอนว่าตัวละครยุคสมัยใหม่ก็ต้องมี Active Skill สุดโก้ให้เราใช้งานกัน ไอหมอนี่ก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่มี Active Skill ใช้ได้ง่ายนั่นเองนะ ก็แค่เจอศัตรูหนึ่งตัวแล้วก็โดนโจมตี สาม ครั้งใน turn เท่านั้นเองนะ ก็แค่โดนโจมตีแค่ สาม ครั้งก็ใช้ได้ละใช้ง่ายมากเลย ความสามารถก็ Greedy Attack หนึ่งครั้งทำ damage ระดับ Ultimate แล้วก็ stun ศัตรูแต่ถึงแม้จะบอกว่ามันเป็นเงื่อนไขที่ใช้ง่าย แต่ด้วยความที่ว่ามันบังคับว่าเราต้องเจอศัตรูหนึ่งตัวเท่านั้น ส่งผลให้ถ้าคุณไปลงด่านที่เป็น เอส บี อาร์ หรือต่างๆ คุณแทบจะไม่ได้ใช้ passive เอ้ย active skill ตรงนี้เลย เพราะว่ามันบังคับต้องเจอหนึ่งตัว และถ้าคุณเจอศัตรูหนึ่งตัว คุณจะโจมตี active ให้แรงที่สุดได้ คุณก็ต้องให้ศัตรูตัวนั้นเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่ากับว่า active skill นั้นไม่ได้มีอะไรที่ดูดีอะไรขนาดนั้นเพราะมันก็ติดด้วยเงื่อนไขของ passive ของมันที่ติดตัวมาอยู่แล้วว่าต้องมาเจอเลือดต่ำถึงจะตีแรงเท่ากับว่า Active Skill นั้นก็อยู่ในเกณฑ์ไม่ค่อยดีนั่นเองนะ เพราะว่าใช้ให้สุดจริงๆ ก็คือต้องรออีกฝ่ายเลือดน้อยกว่าก็น่าเสียดายไปนิดนึงนะ อุตส่าห์ออกแบบให้มี Active Skill ใช้ง่าย แต่ดันมีเงื่อนไขจุกจิกในการใช้งานให้มีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ ต่อกันที่ Link Skill ฮะก็อย่างที่กล่าวไปว่า Link Skill ก็อยู่ในขั้นธรรมดาธรรมดาในยุคนี้เลย ซึ่งไอ้ Brutal Beatdown เนี่ยมันมีในตัวร้าย การจะเล่นเจ้านี่ให้ได้ดีๆ ก็มีอยู่ไม่กี่ตัวที่จะเข้ากับตัวมันได้ Prepare for Battle อ่ะแน่นอนว่าดีแน่นอนชาวไซย่าส่วนใหญ่ก็มีไซย่า Lineage ชาวไซย่าส่วนใหญ่ก็มีแล้วก็แนะนำให้ทำลิงก์เต็มมาแล้วกันถ้าใครจะเก็บนะเพราะว่า Attack Defense เพิ่มแล้วก็มีคีย์บวกสองให้อะไรประมาณนี้ก็ลิงก์อยู่ในขั้นธรรมดาธรรมดานะฮะส่วนเรื่อง cat ก็อย่างที่กล่าวไปเหมือนกันว่าไซยันซาก้าก็เป็น cat ที่เล็กแล้วก็ไม่ได้น่าเล่นอะไรขนาดนั้น แถมตัวละครตัวอื่นๆก็สามารถจับมาทดแทนมันได้ low class แน่นอนว่าเล่นแก๊งบาดักได้อย่างสบายใจได้เลย มีโกคู แอล อาร์ อะไรอย่างนี้ก็เอามาเล่นได้เพียวไซย่าก็ไม่มีที่ให้หมอนี่เช่นกันนะโกแฟมด้วยเทอริฟายแล้วก็สเปซอย่างที่บอกว่ามีคูลเลอร์มีฟิเซอร์มีอะไรทาเลสอะไรต่างๆ ที่เล่นได้โดยไม่ต้องมีหมอนี่เหมือนกันก็อย่างที่บอกว่าหมอนี่นั้นทั้ง lead ทั้ง cat ทั้งความสามารถอยู่ในขั้นที่ไม่จำเป็นต้องมีด้วยก็จริงๆนั่นแหละเนาะ อ่ะส่วนทีมที่เราจะมารีวิวในการเจอศัตรูหนึ่งตัวก่อนก็จะเป็นด่านของเบจิต้า Legend นะฮะ โดยทีมที่ใช้ก็จะเป็นของโกคูสี่ อี ซี เอ เพราะว่าหมอนี่สามารถนำโกแฟมได้ถึง หนึ่ง ร้อยแปดสิบ เราก็จะได้เห็น raditz ที่สุดยอดไปเลยก็เท่ากับว่าตอนนี้เรามี lead หัว หนึ่งร้อยแปดสิบ ท้าย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะส่วนคู่ลิงก์ที่จะให้มันมายืนคู่กันเลยก็จะเป็นหน้ากากบาดักนะฮะก็เพราะว่ามีลิงก์ที่เข้ากันมากที่สุดมันเป็นไซยาลินเนตบูทัลบีดดาว Prepare for Battle Face Battle อะไรต่างๆก็เป็นคู่หูที่ดีที่สุดในขณะนี้แล้วนั่นเองนะที่เหลือก็จะเป็นใส่ sup เลยเพื่ออวยมันให้สุดกันเลยก็แล้วกันนะฮะ ลุยกันเลยแล้วกันสำหรับด่านเบจิต้านะพอเสร็จตรงนี้เดี๋ยวเราจะเล่นมันสักพักหนึ่งให้ทุกคนได้เห็นภาพแล้วเราก็จะเอาไปลงในด่านของ เอส บี อาร์ นั่นเองนะครับอ่ะเปิดมาเท่ากับว่าได้เห็นตอนที่เลือดเต็มๆโดยที่ยังไม่มี support แล้วก็คู่ลิงก์อยู่ในเกณฑ์กลางๆไม่ได้อะไรมากมายเนาะ เปิดมาได้ลิงก์อยู่ในระดับสามลิงก์นะฮะกับโกคูสี่ Full Power อี ซี เอ นะมี defense ตั้งต้นที่ยืน หนึ่งแสนหนึ่ง นะก็ถือว่าไม่ได้เยอะอะไรมากมายสำหรับตัวละคร ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มกันที่ยิงไม้ตายเลยกันละกันจะมาดู damage โดยที่ไม่มี support แล้วก็คู่ลิงก์ไม่เต็มของหมอนี่นั้นจะเป็นเยี่ยงไรนะครับก็ชนะทางเบจิต้าด้วย โดนเบตีไปก่อนด้วยความที่ defense หนึ่งแสนก็แรกๆก็ยังไม่เจ็บอะไรมากแต่ปัญหาจะอยู่ช่วงท้ายเท่านั้นเลยนะฮะ damage อยู่ที่สองล้านนะครับโอ้โหเป็น damage ที่มหาศาลที่สุดเท่าที่ตัวละคร Dokkan Fest สมัยใหม่ที่มี lead สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จะทำได้กันแล้วนะโอ้โหมันแรงสุดๆไปเลย อ่ะเกตลี่มาอ่ะโอเคก็มี defense ประมาณเกือบประมาณแสนกว่าๆนะโกฟูฮาก็ตีไปที่เจ็ดล้านแล้วนะก็เท่ากับว่าเป็นตัวละครเก่า อี ซี เอ ที่แรงมากๆเลย อาจจะบอกว่าเพราะว่าเรายืมตัว ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาหรือเปล่ามันก็เลยอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นแต่อย่าลืมนะว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคในการที่เราจะได้เห็นภาพก่อนที่มันจะได้ปลดทางแล้วนะเราก็จะรีบผ่าน turn นี้ไปแล้วก็ให้หน้ากากบาดักนั้นได้ไปยืนใน role หน้าเพื่อที่เราจะได้เห็นลิงก์ที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเองนะ ถ้าเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ก็จะดีนะเพราะอย่างน้อยก็เราจะได้เห็น raditz ที่มี Active Skill เอ้ย Passive Skill ทำงานที่เลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของศัตรูหนึ่งตัว ดูซิว่าแก๊งนี้ของเราจะทำให้เบนั้นเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้หรือไม่ บาดักนะสามล้านนะ damage ตัวละครเก่าๆ อี ซี เอ นะ ดาวรุ้งซะด้วยแต่ว่าด้วยความที่บาดักมันเป็นตัว stack นะมันอาจจะดูดีกว่า raditz หน่อยๆอ่าโอเคตอนนี้ตอนนี้ก็เบก็เลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็จะได้เห็น raditz ที่มี support แล้วก็ใช้ Active Skill แล้วใช้ง่ายมากคือจนตอนนี้เรากดใช้เลยก็ได้นะแต่ว่าผมอยากดู damage ตอนนี้มี defense ที่ หนึ่งแสนสอง นะฮะอาจจะดูเอ้าเฮ้ยไหน damage ไม่เห็นขึ้นเลยวะเพราะว่าไอ้ก้อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยมันจะมาเมื่อหลังโจมตีท่าไม้ตายเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ได้เห็นว่าตัวเลขมันเพิ่มขึ้นไปขนาดไหนแต่เราจะได้เห็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นจากการ ยิงท่าไม้ตายนั่นเองนะบาเดี๋ยวไปดูกันลิงก์ตอนนี้ติดอยู่สองลิงก์นะมาดู damage ที่เพิ่มขึ้นได้ support มาหนึ่งตัว support ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลิงก์เข้ากันสองลิงก์ ตีตัวที่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage อยู่ที่สามล้านห้านะฮะโอ้โหเยอะมากกว่าเดิมตั้งตั้งตั้งล้านกว่า <laughs> เยอะเยอะสุดๆเลยล่ะแกแหม damage ขนาดเนี้ยอึ้งกันไปเลยละสิไม่คีด้วยนะมีโอกาสคีให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังจะไม่ติดคีให้ด้วยนี่ขนาด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วย โกเซโนของเรานะก็เป็นหนึ่ง support ที่แนะนำนะถ้าใครอยากเล่นโกแฟมให้ดีๆก็ควรจะต้องมีไอหมอนี่นะ แต่แต่น่าเสียดายที่ไอหมอนี่นะมันหาไม่ได้แล้วในตอนนี้เพราะมันมาเฉพาะตู้ฮีโร่เท่านั้น มาตรงนี้เราก็จะพยายามทำให้เบตัวนั้นเลือดต่ำให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้กันแล้วกันนะอย่างน้อยต้องเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าโกสี่เราติดคิไปเลยรอบหน้าเราก็จะได้เห็น raditz ที่เต็มประสิทธิภาพสูงสุดของมันได้เลย แม่โกสี่ อี ซี เอ ที่มันก็แข็งแกร่งจริงๆนะด้วยความที่แบบว่า แอล อาร์ เนาะ แอล อาร์ อี ซี เอ ดีๆ อ่า ไม่ติดคีนะฮะเท่ากับว่าเราน่าจะไม่ได้เห็นราดิสที่สามารถโจมตี passive ทำงานเพิ่มขึ้นมาได้ เห็นไหมครับว่ามันเป็นเงื่อนไขที่น่ารำคาญเลยแทนที่จะตีแรงมันแต่แรกเลย ต้องมาเจอศัตรูหนึ่งตัวและไอ้ศัตรูตัวนั้นต้องเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งถ้ามันเปิด turn มามันก็ใช้ไม่ได้อยู่แล้ว ต้องมาหวังพึ่งในอีก roll หนึ่งเพื่อให้มันแบบได้ใช้แอค passive ตรงนั้นนะนะคือแบบเป็นเงื่อนไขที่น่ารำคาญอ่ะโอเคเลือดต่ำกว่า ห้าสิบแล้ว มา เราก็จะได้เห็นอันนี้ก็จะเป็นคู่ลิงก์ที่ดีที่สุดอย่างที่บอกนะ ก็จะคู่กับบาดักที่ดีมากได้ Brutal Beatdown Saiyan Red ลินเนตอะไรต่างๆ ก็คือเข้ากันสุดๆแล้ว defense ก็อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นนะได้ support มาก็มาดูเรื่อง damage กันละกันเนาะก่อนที่เราจะไว้ไปดูเรื่องเอ่อ active skill ในรอบหน้า เราจะรีวิวมันแบบสั้นๆ แล้วกันนะมันแค่ให้ทุกคนได้เห็นภาพการใช้งานหลักๆของหมอนี่ก่อน ก็ยังมีอีกข้อเสียนะ เพราะว่าต้องเป็นตัวละครที่ยิงไม้ตายก่อนนะทำให้โดนไม้ตายก่อนเข้าไปก็จุกจนแบบว่าจะอ้วกแล้วนั่นเองนะ damage อยู่ที่สี่ล้านหกสำหรับการที่ Active เอ้ย Passive Skill ทำงานในคูลิงสูงสุดแล้ว ซึ่งถ้าเทียบกับตัวละครแบบยุคเก่าหลายๆตัวที่ไม่ต้องมามีเงื่อนไขอะไรงี้ก็สามารถโจมตีแบบนี้ได้ทันทีทันใดโดยที่ไม่ต้องมานั่งมีเงื่อนไขอีกฝ่ายต้องมาเลือดน้อยเลือดอะไรอย่างนี้ ถือว่าเป็นเงื่อนไขที่น่ารำคาญนะทุกคนน่าจะได้เห็นภาพในการใช้งานแล้วว่ามัน มันแย่ขนาดไหนนะขนาดว่า Passive Skill ทำงานแบบ full แล้วนะ แล้วก็มี support damage ยังอยู่ขี้หมาแค่นี้เองนะ โอเครอบนี้เราก็คิดว่าโกของเราน่าจะฆ่ามันไม่ตายเนาะรอบหน้าเราจะได้ดู Active Skill ด้วย มา อย่าฆ่านะโกโกโก แอล อาร์ อย่านะโกซีเก้าล้านนะสำหรับ lead เอ่อร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบก็แล้วก็คู่ลิงก์ดีๆ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ อี ซี เอ มาได้ดีมากๆเลย โอเค ตีไปครึ่งหลอดนะฮะ ก็เบิ้ลไปเลยนะเท่ากับว่าลาดิสเราก็จะ <laughs> ไม่ได้ดู Active Skill นะฮะ ก็น่าเสียดายนิดนึง มันโหดจังฟ้า เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าเราก็จะน่าจะไม่ได้เห็น Active Skill ที่ Passive สูงสุดเนาะเอาเป็นว่าเราจะมาดู Active Skill ของหมอนี่ในรูปแบบเต็มๆกันเลยก็แล้วกันเนาะ เพราะถือว่ามันก็อย่างที่บอกว่าเงื่อนไขมันจุกจิกนะ ก็เดี๋ยวขอเปิดฉากของ Active Skill ก่อนแล้วกันนะ มาได้คู่ลิงที่สูงสุดแล้วนะตอนนี้กด Active Skill ไป damage จะอยู่ที่เท่าไหร่กันนะ นี่คือทั้งหมดของพวกแกแล้วอย่างนั้นเหรอ คราวนี้ก็ถึงตาฉันบ้างละ จะแสดงให้เห็นถึงพลังที่แท้จริง ตายซะ สองล้านนะครับเป็น damage ที่มหาศาลโคตรๆแล้วก็ทำการ stun ด้วย โอ้แต่ด่านมันห้าม stun โว้ย <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการที่เจอศัตรูหนึ่งตัวแล้วก็ใช้ Active Skill ที่ไม่สุดเท่าไหร่ ถ้าสุดมันก็จะแรงกว่านี้ไปสักสองล้านก็จะกลายเป็น สามสี่ ล้านอะไรประมาณนี้ ด้วยความที่อันนี้มันตีตัวชนะทางนะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนั่นเองนะครับ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ก่อนสำหรับการเจอตัวละครหนึ่งตัว เดี๋ยวเราไปต่อกันที่การเจอตัวละครสองตัวกันเลยก็แล้วกันนะครับผม เอาละฮะก็มาต่อกันในช่วงที่สองของการรีวิว Raditz นะก็เป็นการเจอศัตรูหลายตัวขึ้นไปนั่นเองนะก็ตั้งแต่สองตัวขึ้นไปโดยด่านที่เอามาใช้ก็จะเป็นด่านของเพียวไซย่า อี เอ็กซ์ ใน เอส บี อาร์ เนาะส่วนทีมก็ทีมเดิมนั่นเองนะครับปรับเปลี่ยนนิดนึง ก็หลังจากเจอศัตรูสองตัวขึ้นไปก็ได้รับ defense มากขึ้นแล้วด้วยผลของการมี support ทำให้ defense สูงขึ้นไปถึงแสนเก้าเลยทีเดียวนะก็เป็นอะไรที่ เอ่อต้องมาเจอหลายตัวเท่านั้นนะครับเพราะถ้าไปเจอตัวเดียวก็จะไม่ได้เห็นขนาดนี้แล้วก็ passive ช่วงแรกก็หายไปก็เพราะว่ามันเจอหลายตัวเนาะ Attack ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Attack Defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะหายไปเพราะว่าศัตรูก็เลือดต่ำไปก็เท่านั้นนั่นเองนะครับก็อันนี้เราก็จะได้เห็นว่ามันโดนโจมตีก่อนก็จะเห็นว่ามันการันตีติดคีไปเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันแล้วกันว่า damage จะ ไม่ค่อยต่างกับเมื่อกี้หรอกจริงๆแค่ว่ามันอึดขึ้นแต่ damage มันจะอยู่อยู่ตัวแบบอยู่ตัวไปเลยอ่ะ <laughs> อยู่ตัวกับเมื่อกี้เยอะเลย โดนตีก่อนนะ แปดหมื่นในด่าน อี เอ็กซ์ ฮะ damage อยู่ที่ล้านสี่เลยนะ What What the โอ้ damage นี่มหาศาลโคตรโคตรแต่ละตัว ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตีบูเข้าไปโอ้โห การันตีติดคีนะครับโอ้โหแต่ damage นั้นมหาศาลจนแบบหาที่เปรียบไม่ได้โอ้ตัวเพื่อนมีหลบด้วยโดตัวตีไม่เข้าเลยทีเดียวหลังจากยิงไม้ตายไปแล้วนั่นเองนะเพราะว่าเป็นตัวละครที่เพิ่มให้ defense หลังโจมตีเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นก่อนหน้านั้นก็ไม่ค่อยดีอะไรขนาดนั้นนั่นเอง มาเราดูสภาพตัวฟรียิงยังจะเฟี้ยวเงาะกว่าเลย แอล อาร์ นี่คู่ลิงไม่ครบยังยิงไปละห้าล้านดาวรุ้งนะโอ้โหนั่นนี่ยิงหนึ่งล้านเลยนะทุกคนน่าจะเห็นแล้วแหละว่า damage แบบโอ้หนึ่งล้านเลยการตีหมู่เลยนะ ลิงสวนโชว์ด้วยเป็นไงล่ะ โอ้โหไม่ใช่คลิปมันแต่มันกินคนอื่นเขาเรียบเลยเว้ยเฮ้ย อุต่อยแรงด้วย อ่ะเอาบาดักออกไปเนาะ อ่ะเราก็จะแบบรีบๆเคลียร์ตรงนี้ไปก่อนแล้วรอบหน้าเราจะได้ดู Raditz ของเรากันต่อ เออลิงโอ้โหดูลิงลิงนี่สี่ล้านนะลิงก็แรงเก่งเสมอเลยฮะมี support หนึ่งตัวเท่านั้น ก็ลิงอาจจะมีเงื่อนไขจุกจิกเรื่องเลือดเนาะแต่ Raditz มีเงื่อนไขทุกอย่างเลย อ่ะ stun ให้ด้วยก็จะดีนะจะได้ไม่ตายอ่ะโอเค turn หน้าเราก็จะได้ดู Raditz กันต่อนะเพราะว่า Raditz ก็จะเจอศัตรูหนึ่งตัวแล้วทีนี้ก็จะเหลือแค่หนึ่งตัวเท่านั้น อ่าไอ้นี่เก่งเกินนะฮะก็เลยฆ่าเอ้ยไม่ฆ่าเว้ยไม่ฆ่าโอเคนะ Raditz ตอนนี้ก็สามารถใช้ active ได้ไหมไม่ได้นะ อ่าคู่ลิงอ่ะเอาไปอย่างนี้แล้วกันนะมา อ่ะไปเลย Raditz ตอนนี้ศัตรูโดน stun อยู่แกตีศัตรูที่เลือดต่ำด้วยนะมา เลือดต่ำเลยทีนี้เนี่ย defense ก็จะหายไปนะเห็นไหมว่า defense ก็จะลดลงเพราะว่าศัตรูมันเหลือแค่ตัวเดียวแล้วนั่นเองนะครับ อือหือมันเจ๋งจริงๆเลยนะถ้าไม่ติดไว้ตรงนู้นเรา stun นี่จบไปแล้ว damage สามล้านแปดนะอย่างที่เห็นว่าพอเจอหนึ่งตัวกับสองตัวความสามารถมันต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยทำให้เป็นเงื่อนไขจุกจิกและน่ารำคาญในการใช้งานจริงๆนะแล้วเราดูกันต่ออีกสักนิดนึงอีก turn หนึ่งแล้วกันเนาะเดี๋ยวก็กดกด item สักหน่อยแล้วกันจะได้เห็นเลยจริงๆแล้วว่ารอบหน้าเนี่ยคู่ลิงก์ที่เต็มประสิทธิภาพเหมือนกันนะ มากดกันให้แบบจัดหนักจัดเต็มไปเลยเอาแค่ใน turn นี้พอ อ่ามาโกเราก็ยิงไปเลยเก่งๆนะโกสี่เราแม่งเก่งโคตรๆแล้วเก่งกว่าโกสี่ไม่มีแล้วตอนนี้ อ่ะไปไปไปรีบจบ turn นะจะได้ไปดู Raditz สุดเฟี้ยวฟ้าวของพวกเรากันต่อ ลิงนี่ก็อย่าไปเสลอฆ่าเขาเชียวนะเดี๋ยวไม่ได้ดู Raditz จะดู damage ตีหมู่ของ Raditz โอเคนะลิงติดขี้ไปแล้วก็ จุกอกเหมือนกัน ลิงสองตัวที่ยิงกันเจ็ดแปดล้านเนี่ยยิงกันสนุกไม่เกรงใจเลยว่านี่มันคือคลิปของ Raditz นะเว้ยแกจะมาแย่งหน้าไอ <laughs> ไอตัวพระเอกของด่านของของการรีวิวไม่ได้เลยนะ อ่ะโกเซโนนะโกเซโน stun ก็เป็นตัวละคร support ที่ดีนะมี stun มีการ support ที่ดีแล้วก็ stack ได้ในระยะยาวก็ดีมาลิงเต็มจัดหนักจัดเต็มโดนสกิดก่อนด้วยมี defense อยู่ที่ สองแสนนะแล้วก็ได้ support กับคู่ลิงที่ดีที่สุด มาดู damage สุดทรงพลังกันเลยก็แล้วกันนะต้องบอกก่อนนะลืมพูดได้ว่าตัวเพื่อนที่ยืมมานั้นก็ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ มา damage ตีหมู่การันตีติดคิ กด item แล้วด้วยโดนไม้ตายก่อนอ่าโอเคมี defense อยู่ประมาณ สองแสน บวกกับ item โดนไป สามแสน หน้าหน้าแทบพัง damage สองล้านสุดอลังการตีหมู่โอ้แรงกว่านี้แม่งไม่มีอีกแล้ว นี่การันตีติดคีด้วยว่าโดนตีก่อนโอ้โหมันเหนือชั้นจริงนี่บาดักตีคนเดียวสามล้าน <laughs> ตัว อี ซี เอ ยุคโบราณ เออเอาเข้าไป มาไม่เอื้อบาดักตายนะ <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็น่าจะได้เห็นภาพกันเล็กๆน้อยๆแล้วเนาะสำหรับ Raditz อี ซี เฮ้ยไม่ใช่ Raditz อี ซี เอ นั่นมันบาดักนะก็ Raditz นะครับผม เอาเป็นว่าก็ขอพูดกันเลยแล้วกันว่ามันก็เป็นหนึ่งตัวละครที่มีความสามารถที่เข้าขั้นว่าห่วยเอาไปลง เอส บี อาร์ ก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นเออเจอศัตรูเลือดต่ำก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นจะอึดไหมก็ไม่นะจะตีแรงไหมก็ไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับก็รีวิวกันประมาณนี้กันแล้วกันเนาะสำหรับ Raditz นะทุกคนน่าจะได้เห็นภาพแล้วว่า มันเป็นตัวละครที่เข้าขั้นแข็งแกร่งเป็นระดับ top tier ขนาดไหนนะครับผมอ่ะเผื่อเผื่อเพื่อนๆกดแล้ว <laughs> สนใจที่ได้มันมาหรือว่ารู้สึกยังไงที่ได้มันมาก็อย่าลืมมาแบ่งปันกันที่ช่องคอมเมนต์นะฮะว่าชอบหรือไม่ชอบกับไอ้เจ้า Raditz ตัวนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ก่อนจากกันไปก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ